สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะลอนนะคะ ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมค่ะ มาริมแม่น้ำโขงทั้งทีเราก็ต้องกินปลาแม่น้ำโขงค่ะ ตามมานะคะว่าเราจะไปกินปลาแม่น้ำโขงที่ร้านอะไรตามมาเลยค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านเป๋นปลาเป็นค่ะ เขามีชื่อเสียงเรื่องปลาแม่น้ำมากค่ะสำหรับเมนูที่เราสั่งมาในวันนี้นะคะ ก็มีลาบปลาคังค่ะ ไก่ตะไคร้แล้วก็เมี่ยงปลาทอดค่ะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือลาบปลาคังค่ะ ลาบปลาคังนะคะเขาเอาปลาคังค่ะ มาทำเป็นลาบค่ะสไตล์อีสานเนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองชิมนะคะ เนื้อปลาสดอร่อย รสชาติจัดจ้านสไตล์อีสานนะคะ หอมข้าวคั่วข้าวคั่วก็หอมมากเลยเนื้อปลาคังก็จะ มีหนังมันๆนะคะ ขอลองชิมดูอีกคำหนึ่งนะ เนื้อปลาสด ไม่มีกลิ่นคาวเลย แล้วก็หอมข้าวคั่วด้วย รสชาติจัดจ้านแต่ไม่เผ็ดมาก ดีมากเลย เรามาต่อที่เมนูต่อไปนะคะ ก็คือเมี่ยงปลาทอดค่ะ เมี่ยงปลาทอดนะคะเขาใช้ปลานิลค่ะ ปลานิลแม่น้ำโขงค่ะ ทอดนะคะ แล้วก็กินกับขนมจีนค่ะ แล้วก็ใบผักกาดหอมค่ะ แล้วก็ผักกาดดอง เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ผักกาดดอง แล้วน้ำจิ้มเขามี2แบบนะคะ เดี๋ยวเราลองกินทีละแบบดู เอาแบบแรกก่อนแบบที่มีถั่ว น่าจะเป็นน้ำจิ้มหวานนะคะ ชิมดูก่อนนะ อร่อยมันมีหลายรสอยู่ในคำเดียวกันเลยอะ ทั้งผักกาดดองแล้วก็น้ำจิ้มหวาน หวานหวานแล้วก็มีถั่ว ปลาทอดอร่อยอะปลากรอบอร่อยเลย เดี๋ยวลองชิมอีกแบบนึง น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่แบบนี้ก็อร่อยนะ แปลกดี เดี๋ยวขอลองอีกแบบนึงก่อน อร่อยตักไม่ออก ขอลองน้ำจิ้ม ชิมน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มอันนี้เป็นเปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มๆ คล้ายๆเหมือนจะมีเต้าเจี้ยวนิดๆด้วยนะ อร่อยดีเหมือนกันเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งแต่ว่าส่วนตัวชอบน้ำจิ้มหวาน อร่อยเลยไม่น่าเชื่อ ว่าจะเข้า ขอจองกินเนื้อปลาเปล่าๆปลาทอดอร่อยอ่ะ ทอดมาแบบข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม กินปลาเฉยๆก็อร่อยอะ ปลาทอดมาดีมากเลย ถ้างั้นเดี๋ยวมาลองเมนูต่อไป อันนี้นะคะคือไก่ตะไคร้ค่ะ แอบชิมก่อน เป็นตะไคร้ฝอยๆอะค่ะ แล้วก็เอาไปทอดกรอบ คล้ายๆหมูฝอยเลย อร่อยกว่าที่คิด ขอใช้มือนะคะ ไก่ทอด ทอดดีอ่ะ ทอดมาแห้ง ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม ไก่มีรสชาติแล้ว กินเพลินๆเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาบอกราคากันก่อนนะคะ เริ่มที่ไก่ตะไคร้ค่ะ ไก่ตะไคร้ที่ละ 99 บาทค่ะ ส่วนลาบปลาคังนะคะ ที่ละ 179 บาทค่ะ เมี่ยงปลาทอดนะคะ ชุดละ 249 บาทค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ ถ้ามานครพนมก็อย่าลืมแวะหาปลาแม่น้ำทานกันนะคะ และก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตะลอนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ